มี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อกับกล่องไทยแซทเพื่อรับชมช่อง 13 สยามไทยได้แล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อกล่องไทยแซทได้ที่ช่อง 13 สยามไทยในราคา 690 บาท หากคุณสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง 13 สยามไทย คุณสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อ หรือมีสิทธิ์รับกล่องไทยแซทฟรีทันทีค่ะ ข่าวเด่นข่าวด่วนเจาะลึกทุกประเด็น รู้ทันเหตุการณ์ รู้ทุกมุมเรื่องจริง ต้องช่อง 13 สยามไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาแล้วรู้ทันการเมืองไทย เอาละครับชายแดนเขมรแม่งใส่เราก่อนเลยนะครับเราก็ใส่กับมันแต่เราก็แพ้ทางการข่าวอีก CNN เมื่อเช้าออกข่าวเลยว่าเราเป็นผู้เปิดการโจมตีก่อน อาจารย์กฤษดาให้สัมภาษณ์บอกเลยว่าเขาไปตั้งแต่เรายังไม่ได้โจมตีเลยส่งข่าวไปแล้วโอ้โหเนี่ยเราก็พ่ายแพ้ทางการข่าวพ่ายแพ้ทางรัฐบาลตลอดโอ้โหทหารมันก็รบกันเหนื่อยนะครับแบบเนี้ยตัวนายกเองก็มัวแต่ไปนั่งกินข้าวกล่องสู้นายแพทย์วรงค์ก็ไม่ได้ไปทำโรงครัวไอ้นี่ไปกินข้าวกล่องกับเขากลับไปบอกว่าข้าวน้อยไปนะอร่อยไหมไอ้เวรกินกันตายไอ้ที่เขาเรียกว่าแดกกันตายเนี่ยมึงไม่ต้องอร่อยอะให้แม่งไม่ตายก็บุญแล้วแย่มากเลยได้ข่าวว่าคุณหมอวรงค์จะลงไปพรุ่งนี้อีก ขอคุยกับท่านหน่อยครับอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอวรงค์ครับ
สวัสดีครับพี่บรรณวิทย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงบ้างครับพรุ่งนี้จะลงไปอีกคุณหมอเนี่ยเป็นนักการเมืองที่อยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์มากที่สุดไม่ว่าจะน้ำท่วมหรืออะไรลงไปแล้วลงไปมีประโยชน์ทำข้าวไทยรักไทยไทยภักดีแจกอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยแล้วมันเป็นยังไงครับตรงเนี้ยวันนี้เดี๋ยวเขาบอกว่า 5 โมงเย็นนี่มันจะโจมตีเราแล้วอีกนะครับ
บังเอิญพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์มันเป็นพื้นที่ที่เคยมีการปะทะที่อำเภอปราสาท
ครับ
แล้วก็เราเคยไปตั้งโรงครัวอยู่ในพื้นที่แถวนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราตั้งโรงครัวผมจำไม่ได้แล้วประมาณสัก 3-4 วัน
ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยวันนี้คนในพื้นที่ประสานเรา
ครับ
ก็เลยรีบประสานทางทีมงานก็ประกาศแล้วว่าพรุ่งนี้
ครับ
โรงครัวไทยภักดีจะเปิดนะฮะพรุ่งนี้โรงครัวไทยภักดีจะเปิดที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่อพยพจากภัยสงครามฮะ
ครับ ครับ
งั้น ไม่ต้องกังวลใจนะหน้าที่ของเรามีส่วนหนึ่งก็คือในการดูแลพี่น้องประชาชนในภาวะทุกข์ยาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมหรือแม้แต่ภัยสงครามครับ
แล้วมันซัดกันหนักนะครับเตรียมตัว